ก็สวัสดี
สวัสดีครับ
ผู้ชมทางบ้านกันอีกครั้งครับ วันนี้ก็มาสู่เทปพิเศษ special อีกสักรอบหนึ่ง
ครับผมกับพวกเรา SirYesSir นะครับ
ครับ
ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นเล่าเรื่องสยองขวัญเรื่องผีเรื่องลี้ลับกันไปแล้ว มีอีกรอบครับ เพราะว่า
ติดลม
ติดลมนะฮะก็วันนี้ได้แขกรับเชิญกิตติมศักดิ์
<laughs>
โอ้โหกิตติมศักดิ์เลย
ใช่
ก็คือคุณเอิร์ธของเรานั่นเองนะครับ
ครับผม
ก็เพราะว่าพอดีว่าเรื่องที่เขาจะเล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเล่ากันสองคน
combo ใช่มันต้องมาเป็น combo
อ่า combo เล่ากันสองคน เพราะว่าเจอด้วยกัน ส่วนเรื่องของผมนี่ก็เป็นเรื่องจากทางบ้านนะครับ หลังจากที่ลงคลิปที่แล้วไปก็มีคนทางบ้านเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเหมือนกันบอกว่าเออเนี่ยถ้าเอาไปเล่าในอันนี้ได้ก็ให้เอามาเล่าได้เลย ผมก็ด้วยความที่ว่าไม่ค่อยได้เจออะไรแปลกๆอยู่แล้วก็เลย ถือหยิบเอาเรื่องตรงนี้ที่ได้ยินมามาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังเลยครับก็เดี๋ยวเริ่มที่ผมก่อนแล้วกันเนาะ
อ่าได้ได้ได้
โอเคเพราะว่าเรื่องของคุณสองคนอาจจะยาว
ยาวแน่นอน
อ่าเรื่องของผมก็อันนี้ก็น่าจะต้องน่าจะต้องพูดชื่อจังหวัดเลยอ่าเอาง่ายๆก็คือ
พูดชื่อจังหวัดได้แต่ถ้ามันเป็นสถานที่อะไรนี้ไม่เอานะ
อ๋อได้ได้โอเคโอเคโอเคอ่าสถานที่ไม่มีอยู่ละน่าจะเป็นแค่ชื่อจังหวัด
โอเค
ก็เรื่องนี้ก็เกิดที่อ่าจังหวัดเชียงใหม่นี่เลย
อื
ครับ
อืม
ก็
มใกล้ตัวนะ
ใช่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใกล้ตัวคือตอนที่ผมได้ยินครั้งแรกผมแบบขนลุกนะ
เฮ้ยขนลุกเลย
เออ ขนลุกเลยจริงๆเพราะว่า
แล้วเรื่องนี้ต้อง the best
อ่าเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนของผมเนี่ยแหละที่แบบว่าเขาเจอมาแล้วเขามาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องในทางบ้านเพราะว่าเห็นเราเล่าเรื่องผีแล้วก็เลยแบบว่าเอ้ยเนี่ยเอาเราเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้
เอาเอาเรื่องนี้มาอ่า
ไปเล่าได้นะเออซึ่งเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าก็คืออ่าเดี๋ยวผมขอแทนเป็นตัวผมเองเลยแล้วกันจากคนที่เล่านะเดี๋ยวผมแทนเป็นตัวผมเองเลย
อ่าได้ได้
ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมเล่นดนตรีอ่าเล่นดนตรีก็เป็นเล่นดนตรีกลางคืนนี่แหละเสร็จแล้วก็พอเล่นดนตรีเสร็จเนี่ยก็แยกย้ายกับวงคุยอะไรกันเสร็จก็กลับบ้านก็แยกย้ายพอขี่รถมาได้สักพักเนี่ยก็ผ่านแถวเอ่อจะบอกว่าไงดีอ่าผ่านถนนปกตินี่แหละก็อ่า
อืม อ่าอ่าอ่า
ถนนเส้น
ผ่าน
ถนนเส้นหนึ่ง
หนึ่งอะ
อ่าถนนเส้นหนึ่งแล้วก็เจอรถเหมือนแบบว่ารถเขาเสียหลักล้ม
อ่า อ่า
หรือว่าแบบว่าเหมือนเกิดอุบัติเหตุข้าง
อืม
อ่าเกิดอุบัติเหตุอ่า
ทางอย่างนี้ อ่าแต่ก็ตอนนั้นก็แบบว่าพอเราขี่ผ่านไปเนี่ยก็เราก็เห็นคนหยุดช่วยแล้วแต่เราแบบไม่ได้จอดช่วยนะเออเราเพราะว่าเราก็เห็นว่าคนมี
อืม เขา
คน
คน
ยืนอยู่
เยอะแล้ว
จอดช่วยอยู่แล้วอ่าสองสามคน
อ่ามีพวกอ่าอ่า
เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็ตรงไปเรื่อยๆก็กลับบ้านปกติพอขี่มาได้สักพักหนึ่งเนี่ยอ่าก่อนถึงสี่แยก สี่แยกอันนี้น่าจะพูดชื่อได้เนาะน่าจะเป็นชื่อสี่แยกเฉยๆ
อ่ะน่าจะได้
น่าจะได้อ่าสี่แยกอ่า สี่แยกประตูหายา
อ่า
อ่าก่อนถึง
อืม
ก่อนถึงห้างสรรพสินค้าหนึ่งอ่า
อืมโอเคโอเค
โอเค นั่นแหละก็ตรงนั้นจะมีสามแยกจะมีสามแยกก่อนที่ถึงสี่แยกซึ่งขณะที่ผมขี่มาเนี่ยก่อนถึงสามแยกเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเห็นอยู่ข้างทาง เห็นตอนแรกเห็นยืนอยู่คนเดียวเห็นตอนแรกเห็นอยู่ไกลๆละพอขี่มาใกล้ๆเขาโบกรถผม
อือฮึ อ่า
อ่าด้วยความที่ว่าเอ้ย หน้าตาค่อนข้างสะสวย
อ่าก็มีนิดนึง
อ่า อ่านิดนึงนิดนึงก็คิดในใจละนิดนึงว่าเออหน้าตาดีก็แบบว่าคือด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเราขับรถอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็แบบว่าเราก็ไม่น่าจะต้องกลัวผู้หญิง
อ่า แบบมาจี้
อ่า
อ่า
ปล้น
เอออะไรอย่างเงี้
ใช่
เออเออเพราะเราเป็นผู้ชายเนาะ
ยเออเออมันอาจอาจจะเป็นอีโก้นะแต่แต่คือเนี่ยแต่อยากแนะนำผู้ฟังทางบ้านว่าคือความจริงแล้วอุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดว่าถ้าแบบว่าเราไปเจอคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยถ้าเราแบบเราไม่ได้ไม่มั่นใจเราก็
บางทีผู้หญิงก็จี้ได้
อ่าใช่
ใช่ใช่
ซึ่งตรงเนี้ยด้วยความที่ว่าเอ้ย ก็เหมือนด้วยความสงสารด้วยแหละเขาก็เลยจอด
อืมอืม
จอดเสร็จแล้วก็ให้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ มาเดินมาเขาบอกว่าเนี่ยไปส่งหน่อยได้ไหมเขาบอกว่าไปส่งอ่าแถวหางดงหน่อยเขาบอกว่า แล้วก็ด้วยความที่ว่าผมอ่ะก็ต้องกลับเส้นนั้นอยู่ละ
อืม
ก็คือเลยคิดว่าเอ้ยแล้วก็ทางที่ เขาให้ไปส่งอ่ะมันอยู่ก่อนถึงบ้านจะถึงบ้านผมผมก็เลยว่า เอ้ย ได้ได้ถ้างั้นเดี๋ยวไปส่งก็ได้เออประมาณสุภาพบุรุษเออ
สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษอ่าสุภาพบุรุษ
นั่นแหละก็เลยแบบว่ารับเขาขึ้นมาคือด้วยเสื้อผ้าเขาอ่ะเออเป็นกางเกงขาสั้น
อ๋อขาสั้นไม่ใช่
อืม
อ่ายีนยีนอ่ายีนขาสั้นนะใส่ยีนขาสั้นแล้วเสื้อแบบเป็น
ชิดเดทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่าอา
crop top
อ๋อ
อ่าเหมือนเสื้อแบบว่าเหมือนไปเที่ยวมาเออเอวเหมือนเหมือนเอวลอยอ่าอ่าเหมือนเอวลอยซึ่งเราก็ว่าเอ๊ะเหมือนดูทรงว่าเอ๊ะอาจจะแบบถูกเพื่อนทิ้งหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์เหมือนไอเอลลอยไหม อ่าอ่าอ่า อืม
ทะเลาะกับผัวอย่างเงี้ยอ่า
แบบว่า เออทะเลาะกับผัวแล้วก็แบบว่าอยากให้ไปส่งบ้านหน่อยซึ่งเราก็แบบว่าเออเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็โอเคไปส่งซึ่งพอเราขี่พอเลยจากผ่านตรงนั้นไปอ่ะ
อ๋ออารมณ์ประมาณนั้น
เราก็สังเกตปกติก็ถามพูดคุยกันปกตินะเออเสร็จแล้วก็เหมือนแบบปกติเลยว่าเอ้ยเนี่ยไปไหนมาไปเงี้ยก็ทราบเรื่องว่าเอ้ยเนี่ยเขาก็ไปกินเหล้ามาเสร็จแล้วก็แบบว่าแต่เพื่อนกลับหมดแล้วแต่ไม่มีรถกลับ
อ๋อ
เออก็เลยแบบว่าเอ้ยตอนแรกว่าจะรอเพื่อนรอเพื่อนมารับแล้วมันนานเกินไปก็เลยลองโบกดูบอก
อืม
โบกเราคนแรกแล้วก็แบบว่าเอ้ยเราไปส่งก็เลยว่า เดี๋ยวให้เราไปส่งเลยก็แล้วกันไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยพอผ่านไปถึง อ่าแถวหางดงเลยสี่แยก แม่เหีย
อืม
อ่าเลยสี่แยกแม่เหียไปปุ๊บอ่าข้างทางมันจะเป็นเหมือนแบบว่า มันจะมีที่ที่แบบมันเป็นแบบเหมือนป่ารก อ่ามันเหมือนแบบว่าเหมือน
อืม
ถ้า
แบบเป็นที่ที่แบบเป็นที่เปล่าเฉยๆอ่ะแบบว่าที่เขาไม่ได้ทำอะไร
อ๋อเป็นพื้นที่เปล่า
อ่าด้านซ้ายมือนะ
แบบมีหญ้าอะไรด้วยไหม
อ่าใช่ใช่ใช่แบบว่าเป็นหญ้าสูงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อ๋อ ถ้า ถ้าภาษาเหนือเขาก็จะเรียกว่าอะไรนะปะโค
อ่าปะโคประมาณนั้นเออเสร็จแล้วก็ขี่ตรงไปเรื่อยอะเขาบอกเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวซอยลงซอยข้างหน้านี่
อ่า อืมอืม
ก็ด้วยความที่ว่าเราก็เลี้ยวไปปกติเสร็จแล้วก็พอขี่เข้าไปเนี่ยมันก็ เหมือนแบบว่าทั้งสองข้างเนี่ยมันมีมันมีไฟกิ่งนะแต่มันเหมือนว่าเหมือนพอดูทรงแล้วเหมือนแบบทางมันไปต่อไม่ได้มันเหมือนแบบว่าเป็นซอยตันอะไรเงี้ยแต่ข้างๆก็เป็นป่าป่าทั้งสองข้างเลยทีเนี้ยเออก็ขี่ขี่เข้าไป
อืม อืม
จนขี่ไปได้สักพักประมาณสามร้อยเมตรตอนแรกเอ้ยเอะใจว่า เอ้ยไม่ใช่แล้วหรือเปล่าวะเอ้ยเหมือนว่า
เออมันมันมันมืดไปหรือเปล่า
เหมือนเหมือนจะมาเออ
เออมันมืดไปหรือเปล่า
บ้านคนอะไรอยู่ข้างใน
ใช่ใช่
เออคนอะไรมาอยู่ข้างในนี้แต่พอเรามองพอขี่ได้ไปประมาณสามสี่ร้อยเมตรเงี้ยเออเห็นข้างหน้าเนี่ยมันเป็นมีไฟกิ่ง
อืม
แล้วเหมือนว่าเป็นซอยตันแล้วคือเราเห็นกำแพงไง
อืม
ว่ามันเป็นเหมือนซอยตันแล้วมันเหมือนจะมีบ้านอยู่ข้างๆเงี้ย
อืม
อ่าซึ่งเราก็เลยขี่ต่อไปเรื่อยๆพอขี่ต่อไปเสร็จปุ๊บพอจนถึงใกล้ถึงซอยตันเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงตรงนี้เลยขอลงตรงนี้เลย
อ๋อขอจอดตรงตรงนี้
เออใช่ซึ่งตอนที่ผมไปจอดอ่ะก็คือจอดอยู่ตรงมันจะเป็นเหมือน อ่าเอาง่ายๆสมมติว่าถ้าคุณเข้าใจเขาซอยตันสมมติว่าอันนี้เป็นซอยตันใช่ไหมมันก็ตรงนี้เป็นกำแพงเนาะ
อ่า อืมอืม
อ่าแล้วก็จะเป็นมันก็มีเขากองขยะกันไว้ตรงกลางอ่ะเหมือนว่าสองบ้านมันมีบ้านสองฝั่งเงี้ย
อ๋อ อารมณ์แบบอ่ะอันนี้ทางตันแล้วก็เอาขยะมาทิ้ง
อ่าเอาเอาเสร็จแล้วเออเผื่อว่า รถขยะเข้ามาก็จะได้เก็บจากที่เดียวเลยไม่ต้องเก็บสองฝั่งอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
เขาก็จอดตรงนั้นผมก็จอดตรงนั้นเลยแล้วเขาก็ลงไปตรงนั้นอ่ะซึ่งเขาบอกว่าอ๋ออยู่ที่นี่เหรอบอกว่าเออใช่ค่ะเสร็จแล้วเขาก็ตอบปกติเลย ซึ่งพอเขาลงไปแล้วเราตอนแรกเราก็ กะจะดูแหละว่าเอ้ย ว่าเขาอยู่บ้านหลังไหนอ่า
อ๋อ
เหมือนอาจจะเหมือนขี้เสือกนะเออประมาณนั้นเออ
อ่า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 
คือแอบแอบ
เออ
แอบ
นิดนึง
เออแอบ
นิดนึง
แอบนิดนึงอ่า
นิดนึงแอบนิดนึงเออ
ก็อยาก เผื่อเผื่อมีหวัง
เออเผื่อมีหวังอะไรอย่างนี้ซึ่งพอพอแต่แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้แอบดูขนาดนั้นเราก็ ตีรถกลับ
อ่าแต่ก็ช้าๆหน่อย
อ่าออกไป อ่าใช่ตอนแรกเราก็มองกระจกหลังก็เห็นเขายืนอยู่ที่เดิมปกติแต่แล้วพอเราขี่ออกมาได้ประมาณสี่ห้าร้อยเมตรอยู่ประมาณ เกือบเกือบถึงถึงกลางซอยอ่ะเรามองมองกระจกอยู่ทีอ่ะไอ้แค่เขาไม่ได้ยืนเขาไม่ได้ยืนอยู่สุดซอยไอ้แค่เขายืนอยู่ข้าง
เชี่ยเดี๋ยวคือมองกระจกหลังตอนแล้วก็เห็นด้านหลัง
ๆไม่คือคือมอไซค์นะ
อ๋อมอไซค์
มอไซค์คือเขาซ้อนมอไซค์มาซึ่งเราคุยกันปกติเว้ย
อ๋อ อ๋อ
อืม
แล้วคือตอน
อุ้ยเหี้ยขนลุก
ตอนตอนที่ส่งเขาอ่ะแล้วเราแล้วเราวนกลับมา
เชี่ย เออ
คือพอห่างมาได้ประมาณห้าเมตรเงี้ยเราหันเรามองกระจกหลังเงี้ย
ก็ยืนอยู่เหมือนเดิม
เราก็เห็น เราเห็นเขายืนอยู่ตรงนั้นไง
เออ
อ่าแต่พอเราขี่ออกมาแบบว่ากลางซอยแล้วอย่างเงี้ย
เออ
เออเราหันไปอีกทีอ่ะคือเขายืนยืนคือ
ยืนแบบระยะประชิด
เชี่ย
อารมณ์เหมือนว่าถ้าคุณอยู่อย่างเงี้ยแล้วคุณมองกระจกหลังอะ
อ่า
ถ้าคนที่มันจะยืนอยู่ขณะที่เราขับรถอยู่อย่างเงี้ยคือเขาก็ต้องลอยตามเรามาถูกไหม
เออเขาต้องลอยตาม
ใช่
เขาอยู่ต้องอยู่ติดข้างๆเราอะ
เออไม่ไม่เขาก็ต้องวิ่งตาม
เออใช่ก็คือแบบว่า
ซึ่งเราก็ต้องได้ยินเสียงใช่ไหม
ใช่แต่คือแบบจังหวะนั้นคือแบบ พอหันไปเจอก็คือแบบว่า คือมัน มันเป็นคนยืนจริงๆอ่ะมันเป็นคนยืนเลย
อืม
ยืนอยู่ข้างเลยเหรอ
ว่า ยืนอยู่ข้างๆเลย
เออ
เชี่ย
คือเป็นชุดที่เขาใส่แล้วคือพอ ตอนนั้นอ่ะคือตอนที่ขึ้นรถอาจจะไม่ได้สังเกตแต่พอตอนตอนที่เห็นตอนนั้นอ่ะ คือด้วยความที่ว่าตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่คือเราจะเห็นเหมือนแบบเป็นรอยเป็นรอยเหมือนเป็นรอยจุดบนเสื้อเขาเหมือนแบบเป็นรอยเลือด
รอยเลือด
อ๋อ
รอยสีแดงอะไรเงี้ย อ่า
อุ้ย
ซึ่ง พอเราเห็นแบบนั้นเราก็แบบว่า ขี่ออกไปเลย <laughs> ขี่ออกไปด้วย
ไม่ไม่มีสติแล้ว
ด้วย ไม่มีสติละก็คือแบบว่า
ไปแล้วจังหวะนี้
ไปไม่อยู่แล้วก็คือไปขี่ออกไปเลยกลับจนกลับบ้าน จน ตกเช้ามาเขาก็ก็พอถึงบ้านแล้วก็แบบว่า ไม่สนอะไรแล้วก็คือแบบพยายามเข้านอนจนตื่นเช้ามาเขาก็ไปทำบุญให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเออ
เออซึ่งเรื่องนี้ก็แบบตอนตอนที่ผมได้ยินครั้งแรกก็แบบ เฮ้ยจริงเหรอวะคือแบบมีมีแต่คำถามอยู่ในหัวแบบว่าจริงเหรอวะ
ยี่ตามเลยนะเว้ย
เออใช่ก็คือแบบว่าแต่แต่พอมาถึงบ้านแล้วมันก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไร
อ๋อก็ก็คือไม่ได้ตามถึงบ้านก็แบบแค่อ่าแค่
อ่าใช่ใช่
เขาจะมาขอบคุณหรือเปล่า
จบตรงนั้น
อ่า เราก็ไม่รู้ไงแต่คือ
อ๋อลืมลืมขอบคุณตอนนั้นได้ไหม
คือจังหวะนั้นจังหวะนั้นคือ
เออ
ไม่ใช่แล้วอ่ะเออ
มัน
เออมัน
ใครเออมัน
ไม่ใช่แหละ
ก็จริงไง
ไม่มีสติแล้ว
ไอ้เหี้ยใครใครเห็นแม่งก็ก็สติแตกอ่ะ
ใช่ใช่มันไม่มีสติแล้ว
ไม่แล้วทำไมเขาต้องโบกรถคุณหรือว่าเขาโบกมาอยู่แล้ว
ไม่ที่ที่ที่ผมคิดว่าอันนี้คือจากจากที่ถามเจ้าตัวมาเองนะเจ้าตัวอาจจะคิดว่าเอ้ยเขาเห็นเห็นเราอาจจะเป็นด้วยเรื่องความเชื่ออย่างเงี้ยแบบว่าเขาอาจจะเห็นเรามีบุญเขาอาจจะมาขอส่วนบุญเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคน
อืม อืม
อ๋อ
ที่ อาจจะเป็นคนที่
หรือว่าเป็นช่วงดวงตกหรือเปล่า
ที่เป็นที่คนที่ประสบเหตุอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าที่
อ๋อ
ที่เจอครั้งแรกแล้วเราไม่ได้ช่วยเราก็ขี่
อ๋อ
อ๋อ
ผ่านมาเฉยๆไง
เป็นเป็นบุพเพหรือเปล่า
อ่าอาจจะเป็นเขาเรียกว่าบุญบุพเพ
อาจจะเป็นแบบ
โอเค
อะไร
เออ
อ่
อย่างนี้อ่
อาจจะ
า
า
เป็นเวรกรรม
อ่าเวรกรรมก็ได้เออ
อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อะไรอย่างนี้แบบว่าก็แต่ก็แบบว่าขอให้เจออะไรอย่างเงี้ยก็แบบต้องมาเจอกันหน่อย
แต่ว่า บ้านสุดซอยเนี่ย
นั่นสิ
เป็นคุณคุณจะเข้าไปไหม
ก็ไม่
เฮ้ยแต่แต่แต่มันก็เป็นไปได้เพราะ
แล้วผม
เอ๊ะแต่
ยังไงก็มาส่งเขาแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
มันก็ต้องไปให้ถึง
แต่ถ้าจังหวะนั้นมัน
อันนี้อันนี้ผมก็เข้าใจนะแบบว่าพวกที่แบบว่าพอมีตังค์สมมติว่าเรามีที่ดินเยอะๆอย่างเงี้ยบ้านเราก็ต้องอยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ที่แบบว่าเราได้ครอบคลุม
อืม
ไม่แต่คือจังหวะที่แบบว่าอะไรนะคือเขาถามแบบตอบแบบปกติอ่ะ
พื้นที่ของเรา ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องประหลาดเหมือนกันเพราะว่าเขาคุยกันปกติ
เหมือนคนเลย
เหมือนคนเลยก็คือถาม
เออถ้าเป็นคนอื่นเขาก็น่าจะคิดว่าคนอ่ะ
ถามตอบปกติใช่ถามตอบปกติ
อืม อืม
จนมาเจอเหตุการณ์ตอนไปส่งเขาเสร็จเนี่ยแหละเออ
อูช็อตแม่งเมื่อกี้แม่งขนลุกเลยอ่ะ
ใช่ใช่ช็อตช็อตที่บอกว่ามายืน ที่เห็นข้างๆอ่ะคือแบบ
จริงตอนผมตอนผมได้ยินครั้งแรกผมก็แบบขนลุก
เหี้ย
อืม
ขนลุกมากเรื่องเนี้ย
จริง
สุดสุด
จริงก็
หลอน
ฝากเพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับก็เดี๋ยว
แหม
เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
ใช่ใช่ใช่
เออความเชื่อส่วนบุคคล
ความเชื่อส่วนบุคคล
เดี๋ยวก็ต่อกันที่เรื่องของสองหนุ่มของเราเลยครับ
อ่ะต่อไปก็เรื่องของผมอันนี้คือต้องเอาคนนี้มาเพราะว่านี่เจอเหตุการณ์เหมือนกัน
อ่า อืม
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
เพราะ อ่า
อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันเลย
ใช่ใช่คือเรื่องอ่ะเริ่มที่
เราไปเรียนวิชาวิชาหนึ่ง
อ่าตอนเป็น
อ่า
เออ
เรื่องเรื่องสมัยมหาลัย
อ่า
เออสมัยปีหนึ่งอะสมัยเฟชชี่เลยปีหนึ่งปีหนึ่ง
อ่า อ่าตอนนั้นปีหนึ่งอ่าโอเคโอเคอ่าคือ เหมือนกับว่าอาจารย์อ่ะเขาจะให้เราอ่ะ
ไป
ลงลงสนาม
ไปเหมือนลงลงพื้นที่จริง
เราลงพื้นที่อ่า
อ่า
เกี่ยวกับแนะแนว
อ๋อ
อาจารย์แนะแนว
เป็นอาจารย์แนะแนวอะไรอย่างนี้แล้วเราก็
อ่าอ่า แบบว่าให้ไปเหมือนสัมภาษณ์
เก็บข้อมูลไงเออสัมภาษณ์ว่า
อ่าสัมภาษณ์อาจารย์แนะแนว
อืม
เออ
ใช่ใช่ใช่
ว่าที่โรงเรียนมีอะไรบ้างมีการแนะแนวเด็กยังไงบ้าง
อ่า
อ๋อ
อ่า
ไปเก็บข้อมูลแล้วก็ทำ research อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอ่ะเราเรียนเป็น sec สุดท้ายเนาะ
อืม
อ่าแล้วก็เหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วก็เลยแบบว่าโรงเรียนอ่ะมัน ไม่ไม่ได้โรงเรียนใกล้ๆ ก็จะเป็นโรงเรียนไกล
อ๋อคืออ๋อคือเขาเขาไม่ให้ซ้ำกันใช่ไหมแบบ
ไม่ไม่ให้ซ้ำ
ใช่เขาไม่ให้
กับเด็กที่แบบเรียนแต่ละ sec อะไรเงี้ย
ใช่เขาไม่ให้ซ้ำเพราะ
แล้วอาจารย์ก็ให้เสนอว่าอยากไปไหน
อืม
อ๋อ
อยากอยากไปไหนก่อนแล้วอยู่ดีๆผมก็นึกอะไรไม่รู้ขึ้นมา ไปฝางเออ
อืม
ฝาง
เออฝาง
ตอนนั้นก็เลยเลือกฝางแล้วไปถามอาจารย์ว่าเออเนี่ยฝางอ่ะมีคนไปยังอาจารย์ก็บอกว่ายังไม่มี
อ่า อ่า
อ่าก็เลยแบบว่ากลุ่มกลุ่มผมอ่ะก็เลยก็เลยยื่นแบบว่าเอองั้นผมไปขอไปฝาง
อ่า
อืม
แล้วต้องพูดงี้ก่อนว่ากลุ่มตอนนั้นกลุ่มเรามีกี่คนนะ
หก
มีมีทั้งหมดหกคน
อ่าฮะ
อ่าเป็นเพื่อนสมัยมหาลัยอย่างนี้ดีกว่าอ่าแล้ว
อ่า
ทีนี้ วันนั้นเรานัดกันวันไหนนะเราไปกัน
จำไม่ได้ว่าวันไหนแต่ว่ามันมันเป็นช่วงปีหนึ่งนี่แหละเราคือเราคุยกันว่าเราจะไปวันนี้ แล้วเราก็กลางคืนเราก็เที่ยวอะไรกันก่อนเนี่ยแล้วอีกวันเราถึงจะไปสัมภาษณ์แล้วเราก็จะกลับ
อ๋อ อีกวันค่อยกลับ อ๋อ
อ๋อก็คือไปสองวัน
อ่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่หลังจากวันนั้นอ่ะอะไรนะพวกผมก็เตรียมของอะไรกันไปใช่ไหมก็คือ เหมือนกับว่าเพื่อนอ่ะมีคนรู้จัก ที่อันนั้นนะที่โรงแรมอ่ะ ที่เราหาห้องให้
อืมเป็นโรงแรมของเพื่อนแม่เขาอีกที
อ๋อ
อืม
ก็เลยว่าจะเอาโรงแรมนี้แล้วเราก็จะเดินทางกันเลย
ก็แบบ
แล้วก็
ได้วันละได้วันละตกลงละว่าจะไปวันนี้แล้ว
อ๋อ แล้วก็ได้ที่พักเรียบร้อยแล้วก็เลย
อ่าได้ที่พักเรียบร้อย
อ่า
แล้ววันนั้นเราก็เลยเก็บของแล้วก็ไปกันเลย
ไปกันเลย
ใช่ใช่แล้วพอหลังจากวันนั้นอ่ะที่เราไปปุ๊บพอเราไปถึงแล้วก็เช็คอินตอนนั้นเราไปถึงสักประมาณกี่โมงนะ
จำไม่ได้แต่ว่าเริ่มเย็นละเพราะว่าเราแวะแวะเยอะ
เออ น่าจะห้าโมงหกโมงนี่แหละ
อ๋อ
เออเราเราแวะเกือบทุกปั๊มอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ใช่
แวะอยู่นั่นแหละ
แล้วคือพอหลังจากเอาของไปเก็บแล้วอะแล้วเราก็เหมือนแบบมาคุยกัน ว่าเฮ้ยเราจะไปเที่ยวไหนดีไหนๆก็
อ๋อ
ไหนๆก็มาแล้ว
มาถึงแล้ว
อ่าอ่า
ไงเออ
อ่าขอเที่ยว
เข้าใจเข้าใจ
ก็ต้อง
ก่อนอะไรอย่างนี้
เข้าใจได้เข้าใจได้
อ่าเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็มีเพื่อนที่อะไรนะเป็นคนอยู่ในอำเภอนั้น
เออคนในพื้นที่เลย
คนในพื้นที่
อ่า
เออเขาก็แนะนำร้านใกล้ๆเลย
ใช่ใช่
สถานบันเทิง
อ่าสถานบันเทิงอ่า
อ่าสถานบันเทิงโอเคสถานบันเทิง
สถานบันเทิงแห่งหนึ่งซึ่งอ่ะเราก็ไปเที่ยวไป enjoy กันก็ไปพอไปเสร็จปุ๊บทีนี้เหมือนกับว่าไปแล้วอ่ะเหมือนกับว่าร้านอ่ะไม่ค่อยสนุก
อ๋อไม่ค่อยสนุกแบบมันไม่โดนใจวัยรุ่นอะไรอย่าง
ใช่
อ่า
เงี้ยเออ
อารมณ์แบบว่า
คือแบบเริ่มได้ที่แล้วไงเริ่มเริ่มเริ่มได้ที่แล้วเราก็
อ๋อเริ่มได้ที่แล้วอ่าอ่า
แล้วตอนนั้นเรากินกันถึงสักประมาณสามทุ่มมะถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า
แล้วเราพอกินถึงสามทุ่มเสร็จปุ๊บแล้วคือแบบว่าเออคนในกลุ่มอ่ะคนหนึ่งอ่ะได้พูดว่าแบบว่าเออเปลี่ยนร้านไหม
อืมไปอีกที่ดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าแบบ
อีกที่เพราะอีกที่ขึ้นชื่อกว่างี้ไง
อ๋ออีกที่ขึ้นชื่อกว่าได้
อ่า
feel กว่าอะไรอย่างงี้
อืม เราก็เลยแบบว่าเออโอเคตกลงไปแล้วก็เลยจ่ายเงินไปแล้วก็ ไปอีกที่หนึ่ง แล้วซึ่งตอนที่ไปอ่ะ คือ ถ้าถามผมนะไอ้ทางเข้าอ่ะมันค่อนข้างลึกลับคือมันเดี๋ยวมันก็เข้าซอยนี้แล้วมันเดี๋ยวเลี้ยวนี้เลี้ยวนี้อะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่า
ซึ่งอ่าพอไปถึงเสร็จปุ๊บคือในกลุ่มอ่ะต้องบอกงี้ก่อนว่าคือตอนนั้นอ่ะอายุเราอ่ะยังไม่ถึง
อ๋อ อ่าอ่า
คือหลังจากที่แบบว่าเออเราอ่ะขี่ไปถึงไอ้ร้านนั้นอ่ะ พอเราไปถึงร้านนั้นปุ๊บแล้วคือคนในกลุ่มอ่ะมีคนหนึ่งที่แบบว่าอารมณ์แบบซิ่วมา
อือฮึ อ๋อซิลมาก็คืออายุอายุเขาเยอะละ
แล้วอายุถึง เออแล้วเราก็แบบว่าไม่กล้าเสี่ยงไงเพราะว่ามันเป็นร้านที่ต้องตรวจ
อ่า อ๋อ อ่าก็เลยให้ให้เขา
อ่า
เราก็เลยส่งส่ง
ไปลองเชิงก่อนหรือเปล่า
spy ไป
เอาส่ง spy
อ่าอ่าส่ง spy เข้าไปเช็คก่
ส่ง spy เข้าไปสำรวจ
<laughs> โอเคโอเค
อนว่า อะไรนะร้านนั้นเนี่ยเป็นไงบ้างเออ
ความเข้มข้นขนาดไหนโอเค
เขาตรวจเข้มขนาดไหน
โอเคโอเค
พอเข้าไปพอคนเนี้ยคือเขาเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าเออร้านนี้ตรวจเข้มเพราะฉะนั้นก็ว่าเออเดี๋ยวไปหาร้านอื่นแล้วกัน
อ่า
ก็คือมาตกลงกันอะว่า
อ่า
ไม่น่าจะเข้าได้เพราะ
อ่าอ่า
มัน
เข้าใจเข้าใจ
มันมีแค่คนเดียวอายุถึง
อ่าโอเคเข้าใจ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยอ่ะตีรถกลับพอจังหวะที่ขี่กลับอ่ะเหมือนกับว่า ทางอ่ะคือมันจะเจอแบบเป็นสามแยก
อ่าฮะ
เป็นสามแยกที่แบบว่าอะไรนะตรงแล้วเฉียงหน่อยนึงกับอีกทางหนึ่งที่มันเป็นโค้งเงี้ยอ่า
อืม เลี้ยว
อ่าอ่าโอเค
เหมือนอารมณ์แบบโค้งหักศอก
ก็คือมีมีเจอเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาอ่าง่ายง่ายง่าย
อ่าอ่าใช่ใช่
โอเค
แล้วเสร็จปุ๊บทีนี้ก็เหมือนกับว่าเราจำทางกันไม่ได้ว่าเราเข้ามาแล้วแบบเรามาจากทางไหน
อ๋อ
ขวาหรือซ้าย
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็มีคนนึงได้พูดขึ้นมาเนาะ
อืม
ว่าแบบว่าเออทางซ้าย
เหมือนจะทางซ้ายเพราะว่าจำได้อืมเออ
อ๋อ
อืมแล้วก็เลยขี่ทางซ้ายนั้นไป
อ่า
อ่าแล้วก็ขี่เข้าไปเสร็จปุ๊บในจังหวะเนี่ยต้องต้องให้คนนี้ก็เล่าก่อนว่าคนเนี้ยเห็นอะไรมั่ง
มันมันเริ่มมืดมืดจากไฟเยอะๆใช่ไหมเหมือนเป็นหมู่บ้านคนเลย
อ่า อ่าอ่า
แล้วเราเข้าไปแล้วมันก็เริ่มมืดมืด
อ่าฮะ
พอเริ่มมืดเข้าไปอ่ะ ผมตอนอันนั้นผมไม่เจอนะเพราะคนนี้คนนี้เจอเขาเจออะไรก่อน
อ่า
คือผมอะตอนที่ขี่เข้าไปอะคือทุกอย่างอะตอนแรกก็เป็นแบบอะตอนสมัยไอ้นะก็เริ่มแบบเป็นก็คือเป็นบ้านเขาเรียกว่าร้านขายของชำแบบบ้านปูนแล้วมีผสมไม้อะไรเงี้ยแล้วก็มีไฟอะไรแบบเป็นไฟกิ่งอะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
อะตอนแรกก็ยังปกติอยู่พอเหมือนกับขี่ไปเหมือนแบบเหมือนแบบผมก็มองข้างหน้าต่างไปเนาะว่าเออเนี่ยเหมือนพอผ่านไปหลังเป็นหลังเหมือนบ้านมันเริ่มเก่าขึ้นเก่าขึ้นแบบว่า เออเริ่มเห็นเป็นบ้านไม้ละแต่ยังมีไฟยังมีไฟแบบเป็นไฟฟ้าอยู่แล้วพออีกหลังนึงเป็นบ้านไม้แต่เป็นบ้านไม้แบบว่ายกเขาเรียกว่าเหมือนบ้านไม้สมัยก่อนอะยกยกนี้ชั้นสองแล้วเขาใช้ตะเกียง
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า อ่า
ผมก็แบบเฮ้ย เริ่มแปลกๆละ
อ่า
แต่ก็ยังไม่เอะใจอะไรก็ก็ขี่ไปอยู่อ่าพอขี่ไปจังหวะนี้ปุ๊บคือผมอ่ะไอ้จังไอ้ตรงนั้นอ่ะถามว่าเป็นมันเหมือนเป็นป่า มันแบบเป็นป่านี้แล้วถนนมันแคบแต่เป็นถนนแบบถนนเลนเดียวอ่ะ
อ่าอ่า
คือถ้ามีรถสวนมาคือต้องถอยอ่ะอารมณ์อย่างนี้อ่ะแล้วคือตรงนั้นอ่ะไม่มีไฟเลย
อ่า
อ่าจังหวะขี่เข้าไปปุ๊บทีเนี้ยมีผมกับกับเพื่อนผมอ่ะอีกคนนึงอ่ะเห็น เห็นว่ามีคุณยายอ่ะ คือเดินสวนมา
ก็คือสวนสวนชิดถนน
จากทาง ใช่
มาก็คือ
เดินข้ามถนนเลย
ใช่ใช่เดินข้างถนนเลย
เดินข้างถนนมาอ่า
อ่า
แบบเดินแบบว่าจากในที่มืดอ่ะคือเดินเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติอ่ะ
อ่าฮะ
แกก็เดินไปโดยไม่สนอะไรแล้วก็ไม่เราก็แบบเชี่ยหรือว่ามันไม่ใช่วะ ไอ้จังหวะนั้นอ่ะพอขี่เข้าไปเสร็จปุ๊บอย่างที่เอิร์ธเล่าเมื่อกี้ใช่ไหมที่เอิร์ธบอกว่าอะไรนะเริ่มเห็นหมอก
อืม
เห็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราจะเริ่มเห็นเป็นควันแล้วเราก็ฝ่าควันเข้าไป
แล้ว ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้ก็มีใครสักคนนี่แหละทักท้วงขึ้นมาว่า มันไม่ใช่ละ มันเริ่มแปลกๆแล้วมันเริ่มมืดเข้าไปเรื่อยๆอะ
อ๋อ เออ
แล้วมันไม่ใช่ทางที่เรามา
มันเหมือนว่ามันมันมันแบบว่ามันไม่ใช่ทาง
เออ
มันไม่ใช่ทางที่เรามาด้วยแล้วก็แบบว่าทางมันเริ่มแปลก
เหมือน ทางเริ่มแปลก
แปลกด้วย
ก็คือจังหวะนั้นอ่ะคือถ้าถามว่ากลับรถได้ไหมมันกลับรถไม่ได้นอกจากต้องถอย
อ่า
ก็เลยแบบเออลองทนฝืนขี่เข้าไปอีกนิดนึง
อ่าฮะ
อ่ะทีนี้ขี่เข้าไปอีกนิดนึงอ่ะจังหวะไอ้ที่นั้นอ่ะคือผมเริ่มเหมือนความรู้สึกว่ามันมืดแบบว่าคือมันมันเหมือนว่าเป็นคืนเดือนมืดอ่ะ
อ่า
คือมันมืดไปเลยอ่ะ
ก็คือสองข้างทางนี่คือมืด
มันมืดไปเลย
มันมันมันมืดแบบว่ามืดรอบด้านแล้วแบบว่าเห็น
แทบแทบไม่เห็นอะไรเลย
ใช่
เห็นแค่ข้างหน้าตรงที่ไฟรถส่องออกไปถูกไหม
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ใช่แล้วคือจังหวะนั้นนะผมก็เลยบอกบอกคนขับรถว่าไอ้อะไรบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพุ่งขวาเลี้ยวขวาแล้วไปกลับรถเลยแล้วแบบเหมือนแบบว่าให้พุ่งขวาแล้วก็ถอยอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อืมคือคือตรงนั้นมันมี อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ยังไม่เห็นที่ว่างตอนแรกนะ
อ๋ออ๋อ
แล้วจังหวะนั้นน่ะคือเหมือนกับว่าไอ้นั่นน่ะก็ทำแต่พอทำเสร็จปุ๊บมันเหมือนความโชคดีอ่ะพอทำไปปุ๊บมันเป็นที่โล่ง
อ๋อ
แต่ความความน่ากลัวคือไอ้จังหวะที่เข้าไปอ่ะ คือไฟอ่ะมันสาดไปอ่ะตรงนั้นอ่ะเป็นเมนเก่า
ใช่ใช่เอ้ยใช่จริง
อ่า
อันนี้อยู่ดีๆมัน
แล้ว
เมนมาจากไหนไม่รู้ซึ่งเราขับรถมาเราไม่เห็นเลย
ใช่
อ๋อก็คือแบบว่าไม่ได้เห็นเลยตอนที่ขี่เข้ามาตอน
เล่าจริงๆแล้วขนลุกว่ะ
ใช่
ตรงๆเข้ามาก็คือแบบว่าสองข้างทางนี่คือไม่ได้เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย แล้วพอแบบเห็นเป็นเมนปุ๊บโอ้โหจังหวะนั้นนี่คือแบบเหมือน
ทุกคนสสติแตกหมดแล้วแบบกลับเลยกลับเลยกลับเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ใช่แล้วพอจังหวะที่แบบอ่ะก็กลับพอกลับไปเสร็จปุ๊บไอตอนจังหวะขาออกอ่ะคุณจำที่ผมเล่าได้ไหมว่าเห็นบ้านด้วยแบบเหมือนเป็นบ้านเก่าอะไรเงี้ยคือตอนออกมาผมไม่เห็นบ้านพวกนั้นเว้ย
อ่า ก็คือไม่มีไม่มีอะไรละสองข้างทางก็คือไม่เห็น
ก็
ไม่มี
ก็คือ
ละที่ที่
เป็น
ไม่มี
เคยเห็นก็คือไม่มี
ป่าเลย ป่ามืดๆเลยเหมือนเป็นดงหญ้า
ใช่ ก็เป็นแบบบ้านบ้านคนปกติแล้วก็เป็นเป็นไอ้ร้านขายของชำที่ผมบอก
อ่า
อ่า
ตอนแรกอ่ะก็คือแบบเป็นอย่างนั้นปกติเลย แล้วจังหวะนั้นก็เลยเคี้ยวเอ้ยเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งไอ้ไอ้ไอ้เส้นอ่ะที่เราไม่ได้เลี้ยวไปอ่ะอ่า
อ๋อก็คือจากตอนแรกที่เจอสามแยกแล้วเราเลี้ยวซ้ายมา
ใช่ใช่
คราวเนี้ยเราก็ตัดสินใจตรงไปแทน
ใช่ใช่พอจังหวะที่อ่ะเราเลี้ยวไปเสร็จปุ๊บสุดท้ายเราก็ไปจบที่ร้านเดิมร้านตอนแรกที่เรามาแล้วไอ้ตอนที่ร้านตอนแรกอ่ะคือเหมือนกับว่าตอนนั้นอ่ะน่าจะเป็นช่วงสี่ทุ่ม
อ่า อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่า
คือนี่คือเวลาหลังจากที่คุณออกมาจากเส้นทางตรงนั้นแล้ว
คือ
แล้วคือตัดสินใจว่าจะไปกินต่อที่ร้านเดิมจาก
ใช่ใช่
ร้านเดิมแต่ว่าถัดไปไม่มันเป็นแบบโซนเดียวกัน
ที่คุณ อ๋อ มันเป็นแบบว่าโซนเดียวกันแบบว่ามันเป็นร้านหลายๆร้านอยู่ด้วยกันอ่าอ่า
คือมันเป็นโซนเดียวกันแต่ว่า ใช่เพราะว่าร้านมันปิดน่าจะช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มเนาะแล้วเหมือนร้านตรงนั้นน่ะมันเปิด
อ่า
เราก็เลยเดินไป
อ่า
อ่าพอเราเดินไปเสร็จปุ๊บทีเนี้ยคือเราก็นั่งไปแล้วเหมือนว่าคือทุกคนอ่ะมันเจออย่างนั้นมามันยังไม่อยากพูดไง
อืม
ก็คือแบบนั่งอึ้งกันอ่ะ
มันก็นั่งกันก่อน
อ่า
เออก็นั่งกันไปเสร็จปุ๊บพนักงานเดินมาก็อ่าเดินมาเสิร์ฟแก้วแต่ไม่ได้บอกอะไรแต่จังหวะคือเขาเสิร์ฟแก้วเกิน
เกินนี่คือคือคุณคุณมีพวกคุณมีไปทั้งหมดกี่คนนะหก
คือ
หก
คน
มีหกคน
คน แต่เขาเสิร์ฟเจ็ด
อ่าแล้วเขาเสิร์ฟมา
เจ็ด
แล้วตอนนั้นคุณทำไงหรือว่าคุณ
ตอนนั้นคือมีมีพี่ไอพี่ที่อายุมากกว่าเขาเขานั่งริมเนาะเขารีบคว่ำแก้วเลย
อ่า อ่า
อ่าพอเขาคว่ำคว่ำแก้วเสร็จปุ๊บทีนี้เหมือนกับว่าเขาน่าจะบอกพนักงานว่าให้ให้มาเก็บแก้วหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเสร็จ
อืม
อ๋อ
ปุ๊บทีนี้พนักงานก็เหมือนสะดุ้ง
อ่า
เหมือนกับอารมณ์แบบว่าเอ้าไม่ได้มาเจ็ด
อ้าวไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้มาเจ็ดหรอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บทีนี้ผมก็มีความรู้สึกพอผมได้ยินประโยคนั้นน่ะคือเขาก็คือคนในกลุ่มอ่ะก็เหมือนแบบไม่อยากกินแล้วอ่ะ
อ่าก็คือหมด feel ละ feeling ไม่ได้ละ
เออ แล้วผมก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวกลับแล้วกันก็ไม่กินละก็เลยเดินไปที่รถแล้วทีเนี้ยมันมีเพื่อนผมคนหนึ่งอ่ะขอเข้าห้องน้ำก่อน
อ่า
อ่ามันก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วทีเนี้ยผมห้าคนอ่ะก็เลยออกมาคุยกันไอ้ตรงที่หน้าร้านเนาะ
ก็คือหลอนๆอ่ะ
อืมแบบว่าเฮ้ยแม่งเราไปเจออะไรมาเมื่อกี้แม่
อารมณ์แบบหลอนๆกลัวกันแล้วอ่ะ
อ่า
เออแล้วก็เล่าเล่าไปเสร็จปุ๊บแต่ไอ้นั่นอ่ะคือไม่ได้อยู่ตรงนั้นคือห้องน้ำอ่ะก็อยู่ไกลอยู่นะ
อืมอืม
พอเราเล่าเล่าเล่าไปเสร็จปุ๊บอยู่ดีอ่ะไอ้คนที่เข้าห้องน้ำอ่ะก็ตะโกนออกมาบอกว่าเฮ้ยมึงจะกลัวเหี้ยอะไรที่นี่กูคุมอยู่ใครจะมาทำอะไรพวกมึงได้เนี่ย
ก็คืออยู่ดีก็คือตะโกนมาอย่างนี้เลย
ใช่อยู่ดีก็ตะโกนแล้วก็แบบทุกคนก็อึ้งอ่ะ
อ่า
แล้วก็คือทุกคนเอาง่ายๆสตันเลยดีกว่า
เออสตันเลยอ่ะ
อ่า
อ่าแล้วเสร็จปุ๊บอยู่ดีไอ้นั้นก็ค่อยๆเดินมานะครับเสร็จปุ๊บแล้วก็ถามว่ามีอะไรกันหรอเหมือนแบบเมื่อกี้ไม่เหมือนแบบ
ก็คือเหมือนเหมือนเมื่อกี้แบบไม่ได้พูดอะไร
ใช่
อ่าก็คือเหมือนแบบไม่รู้เรื่องก็คือแบบว่าตกใจที่แบบทุกคนไปเอ้ยทำไมแบบว่า
ทุกคน
ติดสตันอะไรดู
ดูแบบ
เออ
แบบว่าดูอึ้งอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นก็อ่าเราก็กลับที่พักเลยเนาะ
แล้ว เออ
เออเรื่องนั้นก็จะประมาณนี้
คือไม่ได้เจอเป็นตัวเป็นตนแต่
อืม อ่าอ่า
เจอเป็นแบบ
สัมผัสได้อะ
อ่าสัมผัสอ่าเป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องลี้ลับอ่าก็อย่างว่านะครับก็
เป็นเรื่องแปลกอ่ะ ใช่
เป็นเรื่องของสิ่งลี้ลับอะไรที่เราสัมผัสไม่ได้แต่อาจจะมีอยู่จริงหรือว่าอะไรที่เราเจอแล้วเรารู้สึกถึงความแบบว่าแปลกประหลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างว่าหลอนเหมือนกันนะเพราะว่าที่แบบว่าพนักงานแบบเอ้ยเห็นคนเจ็ดคนหรือเปล่าแล้วแบบเวลาเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แต่สำหรับผมตอนที่ผมกลับมาคิดอีกทีนะหรือว่าตอนจังหวะที่ผมไปอ่ะหรือว่าผมกำลังจะเข้าไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเรียกกันอ่ะอะไรนะหมู่บ้านลับแลหรือเปล่า
เมืองลับแล
อืมเมืองลับแลใช่ไหมก็แบบว่าเอ้ยอาจจะเป็นอีกที่หนึ่งละอีกสถานที่หนึ่ง
เออ
เออ
แต่เหมือนกับว่าตัดสินใจถอยมาก่อน
เพราะว่า อ่า อ่าก่อนที่จะหลุดไปตรงนั้นใช่ไหม
ก็เลยไม่ได้เข้าไป ใช่ใช่เออ
อืม
ซึ่งถ้าเข้าไปก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
น่าจะประมาณนี้
อืม
ใช่
อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเพราะว่า เพราะว่าบางคนก็ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวจริงๆก็เป็นเป็นเออ
ก็ไม่เชื่อ
มันก็ไม่เชื่อไง
ไม่เชื่อนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเชื่อยาก
ใช่
หรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเราเมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกัน เออใช่ใช่ใช่
อืม
อาจอาจเป็นไปได้
จริงจริง
ก็เป็นเรื่องที่ ประสบพบเจอกันแบบเป็นหมู่คณะนะต้องบอกว่าหมู่คณะเลยทีเดียวเพราะว่าเจอกันหกคน
ใช่หมู่คณะจริง
จริงๆก็อยากเอาคนคนที่เหลือมานั่งเล่าสุมหัวกันอย่างนี้แต่เขาไม่ว่าง
<laughs> อ๋อโอเคครับ ก็วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วมีแค่สองเรื่องนะครับก็มีเรื่องกับนำกับของเอิร์ธแล้วก็ของผม ก็ถ้า ผู้ชมทางบ้านนะครับก็มีเรื่องอะไรที่แบบอยากนำเสนอให้มาเล่าหรือคอนเทนต์อะไรที่อยากนำเสนอให้มาเล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ
หรือถ้าเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเราเจอ หรือว่าเป็นที่พวกเราเจอมันคือหมู่บ้านอะไรกันแน่หรือว่าอาจจะไม่ใช่เมืองลับแลหรือว่าเป็นอะไรสักอย่าง ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับฝาก คอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วก็มีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติม เสนอมาได้เลยนะครับ
ครับอ่าตอนนี้นะครับอ่าช่อง SirYesSir ของเรานะครับก็มีช่องทางโซเชียลมีเดียให้ติดตามเพิ่มนะครับตอนนี้ก็มีเพจทาง Facebook นะครับก็มีช่อง SirYesSir อ่าแล้วก็จะมี YouTube ตอนนี้แล้วก็มีช่อง TikTok แต่ตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ลงคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนๆนะครับไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
โอเคครับวันนี้ก็พวกผมก็ขอ
ลากันไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ